ไม่ อ้าวแล้วไง ครับพี่ละกันไปไปทีละกันทีละกันไม่มา บอกไม่ต้อง
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่ต้อง ไม่บอกไม่ต้องตาม กันดิ เอาคนละคัน คนละคันไปเร็ว เอาคนละคัน ขับ เอ ที วี ดิ นั่ง แม่ง อุตส่าห์พามา แม่งเดี๋ยวมันตามไปอีกเลย เดี๋ยวเกมมันตามมาแน่นอน ไปเอารถคันนั้นไปพี่รถป้อมปืน เออ เดี๋ยว สี่ ห้า ร้อยห้า
Chip terminal is almost ready.
ร้อยห้าร้อย ห้าร้อยห้าสิบเมตรแล้วไปที่เราใช่ไหมได้เดี๋ยวไปเอาเอง ได้ได้ได้รถลอยได้ เฮ้ยรถลอยบนฟ้า รถลอยโอ้ มาดีแม่มัน อ๋อ ไม่ เดี๋ยวนะรถกลับพังไว้เนี่ย
The airdrop is coming.
พัง รถจะพัง รถจะพังไม่อยู่วะ มีคนมาเอา คนเอา ไม่มีคนเอาก็พอดีฮะขโมยเฮ้ย เฮ้ย
Airdrop has been delivered.
เอา โอ้โหเหี้ย หายโอ้ขอไปด้วยไปคำหยาบด้วยนะครับไปคิดดู แม่งเลย ตามมา ตามมาดิ ตามมาดิไอ้เป้ยอย่าไปเป้ย รถแห่รถโย แห่รถโย แห่รถยูอีเวน แห่รถยูครับ ไอ้เป้ยขึ้นมา มีคนเดี๋ยวไปล่อมันเอง
I'm hot.
ไอ้ปืนอะไรวะยิงเจ็บจังวะเฮ้ย ไอ้ปืนอะไรวะ เฮ้ย ยิงอย่างวะ ปืนอย่างวะ เหี้ย อ้าว อ้าวเชี่ยทำไม
Using first aid kit now.
ทำไมไม่พอโอ้ฆ่าเพื่อนกู ขอดูดิมุมมองเป็นไง อะไรวะ อ้าวใช่ เอาปากมันดิ นะ ไม่เว้ยเมื่อกี้แม่งทำไมอะไรวะแม่งแรงขนาดนี้นึกว่าบาเลตเงาเอาแล้วไง เอาตอนนั้นอ่ะ เราก็ล้าเหรอ เฮ้ย
Engaging the enemy. Cover me.
เติมไป
Assault rifle here.
เดี๋ยวรอมันมาเดี๋ยวบึ้มดิ รอมันมาเดี๋ยวรอตี้มันมา รู้ว่ามันต้องทำยังไง
Airdrop is coming.
แจ็คพอตอะไร เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เอาเฮ้ย บอกว่าอย่าเพิ่งมันมีคน มัน มีคนกำลังจะ
Airdrop has been delivered.
สกัดเราไม่ให้ ไปรถถัง
Roger that.
ไม่เอาเลยไม่เอา นั่นไง นั่นไงมันเบิ่มแล้ว เอาละมา อ๋อแลมโบ้แลมโบ้
Changing mag. Cover me.
อ้าวแลมโบ้แตกครับ
The airdrop is coming.
ไอ้เชี่ยมันแม่งหนีอีกรอรอ มาจากไหนอ่ะเมื่อกี้เราหัวเอ้าไม่เรากูเต็มอยู่นะเมื่อกี้มึงได้ไงวะ
Move here to get armor.
อ้าว
The revived flight will arrive in one minute.
ไม่ ไม่วะไม่ได้มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย ช่วยลงมาช่วยหน่อยน็อกดาวน์เมื่อกี้ ใช่วะ ใช่วะ
Give up. You can still return to the battle.
ไม่โปรปะวะ เลือดเต็มแต่โดนยิงแตก เฮ้ย โอ้ เฮ้ย โอ้เลี้ยว เอาแล้วไงครับอาจารย์บาแล้วทุกคนครับก็ขออภัยด้วยนะครับเมื่อกี้คำหยาบเยอะมากเพราะ แม่งผมเลือดเต็มอยู่ดีๆนะทุกคนแน่แม่งดันเสือกยิงได้ไงไม่รู้นะอันเนี้ยมัน โอ้ ผมชอบ ชอบเลย โอ้ชอบโปเปล่าวะ อย่างชอบโปเปล่าวะแม่ง โปลีวันนี้โป นี่โปชัวร์ โปชัวร์ เอาเมื่อกี้ลองดูดิพี่ปาล์มขอบเมื่อกี้ ขอบเมื่อกี้ เห็นไหมเมื่อกี้นั่นแหละเลือดเต็มอยู่แต่เลือดยิงได้ไงวะโป เนี่ยโปเลี้ยว เฮ้ยโปเลี้ยว เลือดเต็มแต่ยิงแตกแน่นะเฮ้ย เออ ไปยิงอยู่ เมื่อกี้ เมื่อกี้เราเลือดเต็มทำไมมันยิงได้ไงไม่รู้โป เลือดเต็มแต่ยิงดาวได้ไงวะโอ้โหโปละโปละ ทำไมทองเฮ้ย ทำแม่งไปเอาอะไรได้ เดี๋ยวไม่ปาไม่ต้องทำอะไรต่อไปแล้วมั้งขนาดเนี้ย บ้าน แม่เล่นในสตรีมเลย โปรแล้วเมื่อกี้มันโปรเลย ทำไมมัน คือทำไมสไนโอ้โหแล้ว จี เอ็ม ไม่ nerf สไนทองมั้งเนาะ ที่จริงมันต้อง nerf ด้วยนะ จริงมันต้อง nerf ด้วยสไนทองใน Battle หรือยังไงวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดไมค์ใหม่ไปดิ ดูชัดไหม ดูจะตื่นแล้ว รู้ โอ้โหแล้ว ฟังนะ ที่จริง sniper ใน Battle Royale ต้องถูก nerf ไปด้วยแต่อันนี้อะไรวะ จี เอ็ม ไม่ใจร้ายว่ะไม่ nerf เลย โคตรใจร้ายอ่ะ ดึงใจร้าย ดึงใจร้าย เปอร์ดูดิ จี เอ็ม โคตรใจร้ายเลย ทำไมไม่ nerf ปืนใน Battle Royale ปืนตัวไหนของมา ดึงใจร้ายเกิน มาก่อน อืมลาก่อน ไอแล้ว วันนี้ พอ โอ้โหเยี่ยมเอ้ยเปิดดูดิเยี่ยม เออตอนนี้จะทำจะได้แล้วเนี่ย จะได้แล้วมาทำต่อ ทำต่อไม่รอละ อ้าวเฮ้ยกำลังทับฮีโร่อยู่เนี่ย โอ้โหไปเปอร์ดูดิเยี่ยม โอ้โห จี เอ็ม อะไรวะนิสัยไม่ดีเลยโคตรใจร้าย จี เอ็ม ใจร้าย โอ้ จี เอ็ม แม่งนิสัยเลยใจร้ายกับ ใจร้ายกับใจร้ายกับแฟนคลับครับดูดิ แม่งไม่ nerf สไนทองขนาดผมยิงไม่แม่นนะเฮ้ย โอ้โห ว่าเลยเจมโคตรใจร้ายจับอย่างพี่ปาล์ม airstrike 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 ต้องเป็นของพี่น้อง airstrike ต้องเป็นของพี่น้อง airstrike ต้องเป็นของเรา นี่ บอกแล้วมันไม่อยู่เว้ย เอาจริงนะคือวันมาเปเปอร์คือจีเอ็มโคตรใจร้ายอะไม่ nerf สมัยทองใน เลยโยโคตรใจร้ายจัด
Target locked.
ชอบเลยโยเลย นิสัยไม่ดีเลยจีเอ็ม เปอร์ถามหน่อยเถอะ เป็นไทยทองในประเทศเลยโยมั่ง ทำไมก็ไม่รู้ บัฟเพื่อ ถ้าบัฟเพื่อเงินไป แต่ถ้าไม่ต้องโกงคนอื่นเขาอีก อ้าวแล้วโอ๊ยจะใช้น้องเพื่อ ต้องมาลงดิ แม่งพี่ปาล์มนี่ขี้ฉายเดียวเหลือเกินวันหน้าไม่ทุบแล้ว พี่ปาล์มอย่าคิดว่าตัวเองเก่งเกินไป พี่ปาล์มพี่ปาล์มเวลาที่เดียวนี้ นะ เวลาฉายตัวเองเดียวโหดไม่ถามจริง เวลาพี่ปาล์มฉายเดียวพี่ปาล์มไม่โหดไหม ตายตายตัวเล็กอะตายตายตัวแรกอยู่ เอาดิขอสไนทองนะ ทองแต่ห้ามแย่งเราด้วย
Changing mag. Cover me.
ยิงแล้วยิงแล้วแต่ว่าก็สามกับอะไรใครอย่าแย่งเรานะเพราะเราขอแต่ไม่มีอะไรเลยติดตัว
Changing mag. Cover me.
เออแต่ว่า ฟังนะ คนเดียวเราต้องแบ่งกันแต่พี่ปาล์มพี่ปาล์มนี่ไม่แบ่งใครเลยอ่ะเอาคนเดียวไม่แบ่งใครเชื่อเราอย่าให้พี่ปาล์ม ปาล์มไม่แบ่ง เออเดี๋ยวสองแล้วเมื่อกี้สองเออยิงได้กี่ตัว สามเฮ้ยครบแล้ว
Reloading. Cover me.
พี่ปาล์มอย่าแย่งดิเฮ้ยใครห้ามให้พี่ปาล์ม ของไม่แบ่งใครดิ มา เฮ้ยอะไร ม่วงเอาซะ
Using adrenaline shot now.
แย่งหมดเลยไม่แบ่งเลยจบเลย ที่กล่องยาสีฟ้า ยาสีฟ้า
The revived flight will arrive in one minute.
ตายละ มีบาลีม่วง โอ้ เดี๋ยวจะไปหาเออตรงนี้ขอ ไม่มีไม่มีมีแต่ยาสีฟ้ากับอาร์เมอร์ผี แล้วก็ เอ็ม โฟ เอ็ม จี กับเรดดอท เอาทำไม เอาเฮ้ย ไอ้ ไอ้หานี่วิ่งมาตายโคตรชอบ ชอบไอ้นี่มันวิ่งมาตาย
Using first aid kit now.
ว่าเราขอมั้งดิไม่ได้คิวเลย
Chip terminal is almost ready.
ขอขอ เพิ่ม เอ้ยให้ฉันโกนอ่ะ เปเปอร์อ่ะไม่แบ่งเราคิวก่อนเลย
Engaging the enemies. Reloading, cover me.
เรายังไม่ได้ได้คิวหนึ่งเลยแต่เปเปอร์มาละ
The safe zone is collapsing.
โอเคที่เรากำลังจะมาถึง เอ้ยพี่ก่อน นั่นพี่ปาไม่ ชอบล้าป่ะ ไม่แบ่งคนอื่น
The airdrop is coming.
หารถดีแบบนี้ ปีศาจบ้านนี่สิฮะปีศาจบ้านนี่สิ ปีศาจบ้านแกสิฮะ แล้วก็
Airdrop.
Cargo truck there.
เก็บไว้ก่อน
Roger that. Using first aid kit now.
เอ้ย อะไรนะ ภาพจะแหลกอะไรวันนี้ เดี๋ยว ก่อน แป๊บปรับตั้งค่าก่อนดิ ว่ากูโดนแฮกวะแล้วมันกระตุกอย่างเงี้ยมันเพราะอะไรวะเฮ้ย เอ้ยคนเพราะอะไรวะ
The revived flight will arrive in one minute.
เดี๋ยว ตาม ไม่มีไม่มี ไม่ตามที่มันไม่เป็น ไหนวะ คิวมากนะพี่ปาเนี่ยแย่งคิวนะ อย่ามาบอกว่าตัวเองเป็นปีศาจนะเฮ้ย
Void Walker activated.
อ้าวทำไม
Reloading.
แรกแรกเอาแรกครับ ไม่ขอดิพี่ปาล์ม ขอ พี่ปาล์มได้สองคิวแล้วก็อย่างแย่ง
The airdrop is coming. Engaging the enemies.
เออนี่ไง
Enemy down.
ตายแล้ว เอ้า
Reloading. Cover me. Cover me. Reloading.
พอละย่างอะไร
Airdrop has been delivered.
ก็เปอร์มันอยากได้ แต่ทั้ง เปอร์เปอร์ไม้ก็ไม่รู้ว่าที่นั่นก็มีคน โอ้ยไม่ขายไม่ดีเลยแม่มารับเลยโอ้จบเลยแม่
The revived flight will arrive in one minute.
เฮ้ย เฮ้ยแต่ทำไมเบอร์หนึ่งไม่มารับสักทีเนี่ย โอ้ อะไรของเบอร์หนึ่งเขามาลูก เฮ้ยถามจริงเถอะ เปอร์งงไปหมดแล้วทำไมเบอร์หนึ่งไม่มารับสักทีนะ แต่น้ำใจน่าจะไม่มีมั้ง ก็ไม่มีน้ำใจ
Voidwalker activated.
เออพางปลา อ้าวอ้าวแหลกเข้าไป แหลกเข้าไป เฮ้ยทำไมมันแหลกวะเฮ้ยนี่มันไม่พอ ไอโทรศัพท์บ้าค้างไม่พอ สงสัยตั้ง ต้องเอาเกมไป
The airdrop is coming.
ขายทิ้งแล้ว ปี